สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ อยู่กับเจ้า PC 120-6E เช่นเคยครับโคมัสุ120 ครับ เมื่อนี้เจองานมังปลาครับพี่น้อง งานมังปลางานเคลียร์ลิงครับ เตรียมไว้เฮ็ดนาปังครับ พื้นที่10 ไร่ครับตรงนี้10 ไร่นี่จะเป็นนาอยู่ประมาณ 7 ไร่ครับแล้วก็เป็นพื้นที่หนองคลองอีก3 ไร่ครับ จะวางแผนไว้ว่าจะ ทำความสะอาดครับเคลียร์ลิงปลาไผ่ปลาเบ็นปลาหญ้าต่างๆนี่ครับ ลมคะน้าเก่าที่รถแมคโครมาเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้3 ปี 4 ปี เข้าปีที่5ครับนี่ มาเฮ็ดไว้แล้วมันเกิดปลาเกิดหญ้าขึ้นมา ก็เลยต้องมาเคลียร์ลิงใหม่ เพราะว่าจะปรับเป็นพื้นที่นาปังครับ พื้นที่โดยรอบนี่ก็ประมาณ โอ้หลายพันไร่ครับนี่ ก็จะเป็นนาปังไปเลยครับคนเฮ็ดนาปังกัน นี่ครับเบิ่งเขา ภาพเขานาปังครับนี่ เขางามพี่น้อง ดินชีม่อนดินท้ำ เบิ่งสภาพดินครับนี่เป็นดินชีม่อนดินท้ำแถวบ้านเพิ่นเรียกว่าดินม่อนดินชีม่อนดินท้ำ หาขุดมันแซงครับพี่น้องมื้อนี้ ไม่รู้ว่าจะมีบ่ ก็เป็นป่าหญ้าป่าไอ้ต้นน้ำไม้ยลาบซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็เป็นป่าไผ่ขึ้นมาใหม่ ครับประมาณ 10-20 กอครับ ก็จะกองรวมกันไว้แล้วก็ตอนแรงๆก็จะเผาครับ เผา เฮ็ดไว้ล้อรถไถครับเดี๋ยวรถไถเข้ามาปรับพื้นที่อีก ส่วนเขาก็เคลียร์ลิงมั่งคันนาก็ ขุดคันนาเก่าออก แล้วก็ล่มก่อไผ่ล่มปลาล่มหยัง พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็ค่อยจะแต่งคันคูแต่งหยังครับ ขุดคลองใหม่ นี่ครับ เรื่อยๆครับมื้อนี้ไปเรื่อยๆยาวๆเลย พื้นที่ตรงนี้นี่ถ้าหน้าฝนหรือหน้าน้ำมากะน้ำโขงจะเข้ามาครับ ก็จะท่วมอยู่ประมาณ 3-4 เดือนครับ พอน้ำโขงลดลงไป คนก็จะลงมาเฮ็ดนาปังครับนี่ลงมาทำนาปังกัน นาปังแถวนี้นี่งามครับ ได้ข้าวหลายครับแถวนี้ แต่ว่าหากข้าวเป็นยังไงบุครับปีนี้ ราคาอยากถูกแน่ คนบ่กินข้าวกันหรือจังไดบุครับนี่ ข้าวเปลือกกิโลละ7 บาทครับ มาม่าห่อละ6 บาท ทั้งที่ข้าวเปลือกนี่ ข้าวนี่คนกินทั้งประเทศครับ ส่งออกมาน้ำแต่ว่าผมก็บ่เข้าใจกันว่าเป็นหยังข้าวคือราคาถูก ข้าวนาปังอยู่ปีที่แล้วอยู่ใน9 ถึง 10 บาทครับ ปีนี้ลงมา7 บาทแล้วครับ เริ่มสตาร์ทซื้อที่แรกกัน8 บาท 50 ตังค์ครับแล้วบัดนี้ลงมา7 บาท ชาวนานี่ ที่แรกว่าโอ้ข้าวแพงข้าวแพง ชื่นใจครับผู้ใดก็ ดีใจครับ พอมา พายุเข้าช่วง 2-3 มื้อที่แล้วครับ เข้าลงครับ บางช้างเขานี่ซื้ออยู่ที่6 บาท 50 ตังค์ แล้วมื้อนี้ขึ้นมาเป็น7 บาท 20 ตังค์7 บาท 7 บาท 14 ตังค์ ก็ดีขึ้นเนี้ยครับ หลังจากมันแดด เพราะว่าเขานี่เขานาปังเพิ่นเฮ็ดบ่พร้อมกันครับ บางคนนี่ ช่วงวันที่30พฤศจิกา ถึงวันที่5 ธันวาเนี่ยครับเริ่มเฮ็ดก่อนครับมันก็เลยได้เกี่ยวก่อนแต่บางคนเฮ็ดซ่าลงมาครับประมาณวันที่1 มกราครับนี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับก็จะเพิ่งออกรวง แต่บางเจ้าก็เกี่ยวไปแล้ว ก็ต่างกันเป็นเดือนนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ผลผลิตมันออกบ่พร้อมกันแต่ดีอย่างนึงครับถ้าผลผลิตออกบ่พร้อมกันนี่ก็ ราคามันก็จะขยับขึ้นมาถ้ามันออกช่วง ไล่ๆกันหลายๆนี่ก็ พ่อค้าก็ กดราคาครับ มันเป็นแผนการตลาดของเราครับ ขายอย่างที่ออกหลายๆก็ ช่วงเขาหลายๆก็ เลือกได้ครับแล้วก็กดราคาได้ แต่ว่าก็ดีแล้วที่ น้ำมันลดลงช้าครับ ผู้ใดลดลงไปก่อนบกก่อนก็เฮ็ดก่อนผู้ใดลดลงช้าก็เฮ็ดช้าก็ เลยเฮ็ดให้ข้าวเก็บเกี่ยวบ่พร้อมกันครับก็เป็นผลดี มันจะได้ราคามันจะได้ ดีดขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเฮ็ดพร้อมกัน เข้าออกพร้อมกันนี่ครับ มันเข้าทางพ่อค้าเลยครับ เพิ่นก็ทุกทางกดราคาเฮาครับ ทุกทางกดราคาเฮาแล้วก็ เลือกข้าวครับ ข้าวล้มข้าวแช่น้ำก็กดราคาอีก โอ้หลายอย่างครับเฮ็ดนานี่ แต่ว่าก็ แถวบ้านนี่ ประมาณ 50% ครับมีแต่เกษตรกรครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นเกษตรกรทำนาปัง อาชีพเสริม ก็ทำนาปังอาชีพหลักก็ทำนาปี เพราะว่าพื้นที่แถวหนองคายเขตอำเภอเมืองนี่ครับตำบลหินงมเฮานี่ครับ พื้นที่นาหลายครับ แล้วก็น้ำก็พอเพียง ก็เลย คนรอบนอกก็เข้ามา เซาทีครับเข้ามาเซาทีแล้วก็เฮ็ดนาปัง ดินดำน้ำซุ่มครับ เขานาปังเฮ็ดก็งามเบิ่งสภาพดินครับพี่น้อง ดินล้วนงามเลยครับนี่ เฮ็ดนาปังก็งาม ช่วง 2-3 ปีที่แล้วครับ เขานาปังราคาสูงหลาย คนก็หันมาเฮ็ดนาปังครับ ผู้ใดก็เฮ็ดนาปังผู้ใดก็เฮ็ดนาปัง งานรถก็ออกหลายครับ งานแมคโครก็ออกหลาย ขุดคันนาขุดม้างป่าแล้วก็ขุดไอ้ สระเก็บน้ำครับ ขุดคลองรอบนา เพื่อมาทำนานี่แหละครับ นี่ครับ พาชม เจ้าถุงทองกำลัง เวียงดินกันคูครับ เวียงดินกันคูอยู่
ได้เก็บปลาเนี่ย
ป่าอยู่น้ำปังเนี่ยมันลงไปหลายน้ำ แต่ว่าแมคโครเขาย่างไปได้ว่าหลังคูน่ะ
ไปทางนั้น
ไปทั้งนั้นแหละแล้วเดินมาแล้วก็สิมาล่วงออกล่วงออกแล้วก็
แล้วก็บอก
ย้ำมันเขาเปลงแล้วแล้วเขาค่อยถม
เจ้าของมันแน่น่ะ
เออ
มันก็พูดว่า
เดี๋ยวจะบอกเราอยู่ดอก
เดี๋ยวไป เต็มดอกไม้ที่ อันตรงจำเวลาลง
แต่ว่าน้ำบุงกอกมันต่ำกว่าหลายบ่
บัวขาดเพียงไม่ได้ ลงน้ำเลยคืออยู่ที่ปั๊บน้ำแล้วถึงว่าจะลุกกัน แต่สักที เบิดเนี่ยมึงนี่ให้นี่เบิดเลยแหละ
เพราะว่าอยากเป่งแล้วบัดนี้สิย่างเสริมคันคูไหม เสริมคันคูไหมแล้วใส่ท่อไหมมาสั่น ก็เลยต้องนั่น ครับผมฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับนาแปลงนี้สวัสดีครับ